รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
ปลากัดเนี่ยก็เป็นปลาที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของไทยเราด้วยนะคะ ต่างประเทศนิยมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปให้อาหารปลากัดกันบนนี้ดีไหมคะ
ขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยก็ ใครคิดถึงความสนุกของงาน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่ Kids Zone ปีที่แล้วบอกเลย ปีนี้จัดเต็มกว่าเดิม ต้องมาให้ได้นะ ช่วงเด็กฝึกงาน เพื่อนๆคะรู้ไหมคะปลาอะไรที่บาดเจ็บที่สุด เฉลยค่ะปลากัด <laughs> ก็คือปลากัดเนี่ยเราสามารถเอาไปเลี้ยงซื้อขายแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยวันนี้น้องชาบูจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อพอดีหนูขอมาดูแล้วก็รับชมปลากัดในฟาร์มได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
คือหนูอยากรู้ว่าปลากัดเนี่ยมันเนี่ยเอามาเลี้ยงซื้อขายแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปลากัดเนี่ยต่างประเทศนิยมมากๆเลยนะคะ
ทำไมพี่ถึงอยากมาเลี้ยงปลากัด
เริ่มต้นเนี่ยก็มาจากความชอบปลากัดนะคะ แล้วปลากัดเนี่ยก็เป็นปลาที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของไทยเราด้วยนะคะ
แล้วปลากัดที่พี่เลี้ยงอยู่ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันมีกี่ตัวเหรอคะ
มีหลายหมื่นตัวเลยค่ะน้องชาบู
แล้วสมมติว่าถ้าหนูเนี่ยอยากเลี้ยงปลากัดแบบพี่เพชรบ้างต้องทำยังไงเหรอคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ปลากัดเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายมาก น้องชาบูก็เลี้ยงได้ค่ะ มีวิธีการเลี้ยงง่ายๆอยู่ค่ะ น้องชาบูเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ
ตอนปลากัดสีสันแห่งสายน้ำ
และตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลากัดของพี่แพรนะคะ บ่อเยอะๆที่ชาบูเห็นเนี่ยก็จะเป็นบ่อสำหรับอนุบาลปลากัดค่ะ แล้วก็จะมีโซนเพาะเลี้ยงด้วย เดี๋ยวชาบูจะได้ไปดูกันด้วยค่ะ
ทำไมมันมีบ่ออะไรเยอะขนาดนี้ล่ะคะทำไมไม่เอาไว้รวมกัน
ถ้ารวมกันนะคะปลากัดจะโตช้า เพราะว่าในหนึ่งบ่อเนี่ยจะมีจำนวนปลาเยอะเลยใช่ไหมคะ อย่างที่ชาบูเห็น
แล้วก็แสดงว่าบ่อนึงเนี่ยแล้วถ้ามีปลากัดเยอะเกินไปหรอคะแล้วต้องมีกี่ตัวล่ะ
บ่อหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ตัวค่ะชาบู
ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ในปลาเนี้ยค่ะที่เราเลี้ยงรวมกันก็จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย พี่ๆทีมงานนะคะ เขาก็จะมาคัดแยกระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้เนี่ยก็จะถูกเลี้ยงเดี่ยวเพื่อเตรียมส่งออกค่ะ
หนูดูแล้วมันก็เหมือนกันเลยแล้วจะแยกเพศยังไงหรอคะ
อันนี้ก็ต้องใส่ความประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญของพี่ๆด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าจะดูเนี่ยก็ดูไม่ยาก ตัวผู้อ่ะเขาจะมีหางที่ใหญ่กว่าตัวเมียค่ะชาบู ตัวที่ไม่ค่อยมีสีหรือว่าหางสั้นๆก็จะเป็นตัวเมียค่ะชาบู เดี๋ยวพี่แพนลองชี้ให้ชาบูดูนะคะ ตัวเนี้ยชาบูเห็นไหมหางยาวๆเขาจะเป็นตัวผู้ค่ะ อ่ะ
อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้
ใช่ ใช่ เก่งมากเลย
อันนี้ตัวเมีย ตัวนี้ไม่ค่อยมีสี
ใช่แล้วค่ะ
ตัวเมีย
ปลากัดเนี่ยค่ะ ในหนึ่งคอกเนี่ยสีเขาก็จะมีได้หลายสีเลยค่ะ อย่างที่ชาบูเห็นเนี่ยสีน้ำเงินก็จะมีทั้งน้ำเงินและเขียวถูกไหมคะ
ถ้าตัวสีน้ำเงินมันก็จะมีดำ
ใช่
ฟ้า แล้วส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นแบบใสๆเลย
อ่าใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตัวนี้น่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มแน่เลยอ่ะ
เพราะว่าตัวใหญ่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแถมอลังการเวอร์ว่าสุด
อ่า
ว้าว ดูสิคะน้องๆ ฟาร์มปลากัดที่นี่กว้างใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยบ่อปลาหลากหลายเลยค่ะ แต่ละบ่อมีสีสันของปลากัดไม่เหมือนกันด้วย สวยงามมากๆเลย วันนี้พี่พราวจะให้ชาบูได้ฝึกงานจริง ตั้งแต่ดูแลไปจนถึงเตรียมปลาส่งออกกันเลยค่ะ
อุ้ยสีนี้ก็สวย อุ้ยอันนี้ก็เป็นเบสอยู่นะ
อืม
เหมือนกันได้เลย พี่แพรค่ะหนูสงสัยว่าทำไมปลามันมีหลายสีจัง
เพราะว่าปลาค่ะมีหลายสีหลายพันธุ์ในหนึ่งบ่อเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องแยกสีที่เป็นชนิดเดียวกันไว้ค่ะชาบู แต่ละบ่อก็เลยมีสีที่ต่างๆกันค่ะ ปลาที่ชาบูเห็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน พอปลาที่เริ่มมีขนาดใหญ่อะค่ะ เราก็จะย้ายเขาไปอยู่ในขวดแบน จากนั้นเราก็จะเลี้ยงเขาจนอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนพร้อมส่งออกเลยค่ะ
ก็ขายไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
อะไรเหรอคะ
อ่า อันนี้เป็นกระชอนที่ใช้ตักปลากัดค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมมันมีหลายอันจัง
เพราะว่าเราใช้แยกกันค่ะ
อ๋อ
ตักปลากัดจำนวนมากจำนวนน้อย คัดแยกรายตัวมีหลายแบบเลยค่ะ
อ๋อ
อย่างอันเนี้ยค่ะก็คือเอาไว้ใช้คัดแยกปลาหรือว่าตักปลาในบ่อที่จำนวนไม่เยอะมาก
อันนี้เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
อืม ต้องมีไว้หลายๆอัน
ใช่แล้ว
อ๋อ
เราก็ได้เดินดูมารอบนึงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบู
รู้สึกว่าได้เจอปลากัดหลายสีหลายแบบเลยน่ารักมาก
แล้วทีนี้น้องชาบูอยากรู้ไหมคะว่าวิธีเพาะพันธุ์ปลากัดเขาทำกันยังไง
อยากรู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองทำแล้วก็ดูด้วยกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ภารกิจแรกของเด็กฝึกงานก็คือ เรียนรู้การเพาะพันธุ์ปลากัดค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นแล้วก็ใช้ความชำนาญสูงด้วยนะคะ
จะบอกนะคะว่าทั้งหมดที่เห็นนี่คืออุปกรณ์เลี้ยงปลากัด
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องชาบู
ว้าวเยอะมาก แล้วต้องเริ่มจากขั้นตอนอะไรก่อนเหรอคะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเริ่มจากการเตรียมกะละมังนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้องปลาของเรานั่นเองค่ะ
ว้าว พี่เพรู้ได้ไงคะว่าปลากัดมันกำลังจะเพาะพันธุ์กันแล้ว
อืมขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องดูจากอายุของปลากัดก่อนค่ะ ว่าเขาถึงวัยสมบูรณ์พร้อมที่จะเพาะพันธุ์รวมถึงสุขภาพของปลากัดที่แข็งแรงด้วยค่ะ
วัยที่สมบูรณ์พร้อมผสมพันธุ์คืออายุเท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณ สาม เดือนค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะน้องชาบู
เอาค่ะ
โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวน้องชาบูหยิบใบหูกวางขยำขยำใส่กะละมังได้เลยค่ะ
ใบหูกวางคืออะไรเหรอคะ
ใบหูกวางนะคะ จะเป็นใบไม้ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ทำให้ปลากัดอะค่ะเขามีร่างกายที่แข็งแรงสดชื่น
อ๋อ
แล้วก็ช่วยปรับ พี เอช ของน้ำด้วยค่ะ ชาบูขยี้ขยี้ลงไปได้เลย โอเคอ่ะอีกสักใบหนึ่ง
ต้องใช้ใบหูกวางเยอะเท่าไหร่คะพี่แพร
ก็ประมาณ สามถึงสี่ ใบค่ะ แล้วก็ใช้เกลือหนึ่งช้อนค่ะน้องชาบู
นี่คือเกลืออะไรเหรอคะ
เป็นเกลือเกล็ดใหญ่ๆค่ะ เราก็จะเอาไว้ใช้ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในน้ำให้กับปลากัดค่ะ
หลังจากที่เราใส่สองอย่างนี้เสร็จแล้วเราต้องใส่อะไรต่อนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำค่ะ น้องชาบูยกใส่ได้เลย
อ๋อ ถ้าใส่น้ำแล้วมันเกลือมันก็จะละลาย
ใช่ค่ะ
น้ำต้องเป็นน้ำอะไรก็ได้เหรอคะ
น้ำเนี่ยค่ะก็จะต้องเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำที่มีคลอรีนเนี่ยปลาก็จะป่วยแล้วก็ตาย
อ๋อ ถ้าใส่เกลือไปแล้วน้ำมันจะเค็มไหมคะ
น้ำก็จะมีความเค็มนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตัวเกลือเนี่ยก็จะช่วยฆ่าเชื้อให้กับปลาค่ะชาบู
อ๋อ แล้วต้องคนไหมคะ หรือว่าทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็จะละลายไปเอง งั้นเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยไหมคะ
ค่ะ
น้องชาบูหยิบปลาใส่ได้เลยค่ะ
เย
เอ๊
้ ก็ใส่รวมกันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเพาะพันธุ์เนี่ยเราก็จะต้องใช้ทั้งตัวผู้และตัวเมียใช่ไหมคะ ทีเนี้ยป้องกันไม่ให้ระหว่างที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยเขากระโดดหนีออกมา เราก็จะต้องใช้แผ่นปิดอันเนี้ยค่ะ ปิดเอาไว้ โดยที่เราจะต้องแง้มไว้นิดนึง
แล้วแบบนี้เขาจะไม่กัดกันเหรอคะ
ถ้าตามธรรมชาติของเขาก็คงมีบ้างค่ะน้องชาบู แต่ว่าเขาก็จะเพาะพันธุ์กันค่ะ คงไม่กัดกันมาก
แล้วสมมติว่าถ้าเราเนี่ยใส่พ่อแม่พันธุ์ไปแล้วเนี่ย อีกกี่วันมันถึงจะออกไข่คะ
ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ
อุ้ยเร็วมากตื่นเต้นจังเลย
อ่า ทีนี้พอหลังจาก หนึ่งถึงสาม วันที่เราได้ไข่แล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาตัวเมียออกด้วยค่ะน้องชาบู จากนั้นเนี่ยคุณพ่อเขาก็จะเลี้ยงลูกอีกเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันค่ะ
เอ๊สัตว์แต่ละชนิดแม่ต้องเป็นคนเลี้ยงลูกไม่ใช่เหรอคะ
อืม แต่ปลากัดเนี่ยคุณพ่อจะเป็นคนเลี้ยงลูกค่ะ พอหลังจาก เจ็ด วันแล้วเราก็จะย้ายเขาไปบ่ออนุบาลที่น้องชาบูได้เห็นนั่นเองค่ะ
บ่ออนุบาลก็คือที่ที่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วพอเริ่มโตขึ้นก็จะเอาไปไว้ในถังเล็กๆพอโตขึ้นมาอีกก็ไว้ตรงนู้น
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอเขาตัวใหญ่เราก็จะย้ายเขาไปอยู่ที่ขวดแบนกันค่ะ
ไว้เรียงลำดับ ขวดแบนแล้วก็ส่งไปต่างประเทศ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ที่ที่พี่แพรเพาะพันธุ์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อ
ชาบูมีหลายคู่เลย พอเราเพาะพันธุ์แล้วนะคะ เราก็จะต้องปิดเขาไว้แบบนี้ แล้วก็ห้ามไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ
อ๋อ พี่แพรคะ หนูอยากรู้ว่าปลาหนึ่งตัวเนี่ยมันออกไข่ได้กี่ฟอง
หลายร้อยฟองเลยค่ะน้องชาบู
ปลาตัวเล็กนิดเดียวได้หลายฟองเลย
ใช่ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าที่เราเห็นอยู่นี่โอ้โหน่าจะเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยาวจนถึงนู่นเลย
ทีนี้น้องชาบูอยากเห็นไหมคะว่าไข่ปลากัดเป็นยังไง
อยากค่ะ
เดี๋ยวต้องแอบดูด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้องชาบูดูนะคะ นี่เขาจะอยู่ในฟองเป็นขาวๆ น้องชาบูเห็นไหมคะ
ทำไมมีตัวเดียวเหรอคะ แล้วตัวผสมพันธุ์ล่ะ
เพราะว่าเราต้องเอาตัวแม่ออก แล้วตัวพ่อเขาก็จะเลี้ยงลูกค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ให้แม่อยู่ด้วยกันล่ะคะ
เพราะว่าตามธรรมชาติของปลากัดอะค่ะ ตัวเมียเขาจะกินไข่ แต่ตัวผู้จะเป็นคนเลี้ยงดูปลากัด ชาบูชอบกินไข่ไหมคะ
ชอบกินไข่เจียวค่ะชอบกินไข่เจียวค่ะ
อ๋อ
ไข่ปลาแกะทุกคนนี่ แค่แต่ว่าห้ามจับ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปให้อาหารปลากัดกันบนนี้ดีไหมคะ
ขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยก็
อ่า แบบนี้เลย
เออ หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers
เมื่อสักครู่เราได้เรียนรู้วิธีเพาะพันธุ์ปลากัดกันไปแล้ว ได้เห็นอุปกรณ์และขั้นตอนง่ายๆ ที่เริ่มเลี้ยงได้จริงแบบนี้ น้องๆจำกันได้ไหมคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง แต่ภารกิจของเด็กฝึกงานยังไม่หมดนะคะ ต่อไปเราจะไปให้อาหาร ดันน้ำ และดูวิธีแพ็คปลากัดเตรียมพร้อมส่งออกไปทั่วโลก ไปฝึกงานกันต่อเลยค่ะ
หลังจากออกไข่มาแล้วอีกกี่วันมันถึงจะกลายเป็นตัวเหรอคะ
ประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงค่ะ เขาก็จะกลายเป็นตัว เดี๋ยวพี่แพรพาไปดูปลากัดตัวเล็กๆกันไหมคะ โอเค นี่เลยค่ะน้องชาบู ที่เห็นนี่แหละค่ะ คือลูกปลากัดตัวเล็กๆ เห็นไหม ที่เขาขยับขยับอยู่นี่ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆ เห็นไหม
อุ้ยเห็นแล้วค่ะ
อ่านี่แหละค่ะ
เหมือนลูกออสเลย
อ่า ใช่เลย นี่ไง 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 เต็มเลย เห็นไหม ตัวเล็กๆ เขาจะตัวเล็กมากๆเลยค่ะ
นี่ตัวตัวเล็กกว่านิ้วก้อย
ใช่แล้ว
ตัวเล็กชะมดเลย
อันนี้แหละคือที่น้องชาบูเห็นว่าเขาออกมาจากไข่ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวพอผ่านไปเวลาหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นปลาตัวใหญ่ที่ชาบูเห็นตอนแรกนั่นเลยค่ะ เห็นปะเห็นปะ
กลุ่มเป็นก้อนเลย
ใช่ กระจายเต็มเลยนี่หลายตัวเลย
มีแต่สีขาว
นี่ตรงนี้เต็มเลย
ได้เวลาช่วยพี่ๆให้อาหารแล้วค่ะ ต้องให้อาหารอย่างพอดีด้วยนะคะ ถ้าให้เยอะเกินไปน้ำก็จะขุ่น ปลาก็ไม่แข็งแรง เด็กฝึกงานของเราต้องใส่ใจปริมาณให้เหมาะสมทุกครั้งค่ะ
ชาบูคะ หลังจากที่เราเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการเพาะพันธุ์ วิธีการเลี้ยงปลากัดกันมาแล้วเนี่ย อีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญสำหรับคนเลี้ยงปลากัดเลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ คือการให้อาหารปลานั่นเองค่ะ
แล้วไหนคะปลาหนูเห็นแต่แก้ว
ขวดที่ชาบูเห็นนี่แหละค่ะ เป็นขวดที่มีปลากัดอยู่เดี๋ยวพี่แพรพาไปดูกันค่ะ
เอ๊ะ
นี่เลยปลากัดเขาจะอยู่แบบนี้เลยค่ะ
อุ้ย ทำไมน้ำมันเขียวจัง
ใช่ อันนี้จะเป็นยาที่เราใส่ให้ปลา ปลากัดเขาก็จะอยู่ในขวดแบบนี้
เราปลากัดเนี่ยชอบกินอะไร
อือฮึ
เราจะป้อนยังไง
อาหารที่เราให้ปลากัดนะคะ ก็จะเป็นไรทะเลค่ะ เขาจะอยู่ในขวดแบบนี้เลยค่ะ น้องชาบู ทีนี้เวลาที่เราให้เนี่ย เดี๋ยวพี่แพรสอนน้องชาบูเนาะ เราก็จะเขย่าเขาให้เข้ากัน วิธีให้เนี่ย เราก็จะให้ทีละขวด ปึ๊บ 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 แบบนี้เลย ชาบูลองดูไหมคะ
รอค่ะ
อ่า เก่งมากเลย ชาบูคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปให้อาหารปลากัดกันบนนี้ดีไหมคะ
ขึ้นได้ด้วยเหรอคะขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยก็
ไป
ทุก
อ่า แบบนี้เลย
เออ
พี่ๆที่เขาให้อาหารปลากัดในทุกๆวัน เขาก็จะต้องขึ้นมาเดินแบบน้องชาบูแบบนี้แหละค่ะ
แล้วแก้วไม่แตกเหรอคะเป็นแก้วนะ
ไม่แตกค่ะ ทีเนี้ยปลากัดที่เราเลี้ยงในขวดอ่ะมันก็จะมีความสกปรกถูกไหมคะ เดี๋ยวพี่แพรจะลองให้น้องชาบูอ่ะเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนน้ำดีไหมโอเค
ค่ะ
อันนี้เลยค่ะ น้ำเนี่ยแล้วมันก็จะไหลเข้าไปในขวด พอเสร็จแถวนี้ปุ๊บเราก็จะยกย้ายเข้ามาอีกแถวนึงน้องชาบูก็ยกเข้ามาได้เลยเหมือนพี่แพรช่วยอึ๊บ อ่า อ่า เขาก็จะลงรูอย่างนี้เลยค่ะ ถูกต้อง อ่าเนี่ยอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนน้ำปลาค่ะ ขวดที่น้องชาบูเห็นว่ามันมีรอยรั่วรั่วหกหกอยู่ จะได้ให้น้ำไหลออกแบบนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อ
อ่า
ก็ให้ปลาหายใจได้ด้วย
ใช่แล้ว อ่ะเราก็ย้ายมาอีกแถวหนึ่งมันแพรช่วยฮึบ
เมื่อปลากัดทานอาหารแล้วน้ำในขวดก็จะต้องสะอาดอยู่เสมอค่ะ ภารกิจนี้เรียกว่าดันน้ำหรือการเปลี่ยนน้ำในขวดปลา เราจะได้ลองดันน้ำเก่าออกและเติมน้ำใหม่ ต้องทำอย่างเบามือเพื่อไม่ให้ปลาตกใจค่ะ
หนูขอยืมไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้ไหมคะหนูขอยืมไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้ไหมคะ
จัดไปเลยค่ะ
จะดีมาก
และภารกิจสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการแพ็คปลากัดสำหรับส่งออกค่ะ พี่ๆจะสอนเทคนิคการปิดถุงและการดูแลให้ปลากัดปลอดภัยระหว่างเดินทาง น้องๆจะได้รู้ว่ากว่าปลากัดหนึ่งตัวจะไปถึงมือลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ต้องผ่านขั้นตอนดูแลอย่างพิถีพิถันขนาดไหนค่ะ
หนูได้ไปเลี้ยงปลากัดมาแล้ว หนูก็สงสัยว่าแต่ว่าถ้าปลากัดเนี่ยมันโตเต็มที่แล้วจะส่งออกไปต่างประเทศยังไง
เดี๋ยวเราจะไปคลายข้อสงสัยของน้องชาบูกันค่ะ ตรงเนี้ยที่เราอยู่คือห้องสำหรับแพ็คปลาส่งออกค่ะน้องชาบู เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการแพ็คกัน เราก็ฝึกทดลองแพ็คด้วยดีไหมคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการซีลปลากันดูนะคะ
อ้าวแล้วปลามันหายใจยังไงล่ะคะ
ในถุงเนี่ยค่ะเขาก็จะมีอากาศอยู่บางส่วน ถ้าเกิดว่าเราส่งไปประเทศที่ใกล้ๆ อากาศที่อยู่ในถุงก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเราส่งไปต่างประเทศที่ไกลมากๆเนี่ย เราก็จะต้องมีการเติมอากาศหรือว่าออกซิเจนให้กับน้องปลาด้วยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ วิธีการก็คือ เราก็จะเลื่อนถุงเข้าไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซีลน้องชาบูก็จะเห็นว่า อ่า
โอ้ย
นี่เลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นถุงแบบนี้เลย อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการเติมออกซิเจนให้กับปลาที่เดินทางไกลๆกันดีไหมคะ
แล้วปลาเขาเดินทางกี่วันเหรอคะ
ถ้าเป็นประเทศที่ใกล้ๆ อย่างเช่น อ่า ประเทศจีนก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง วันครึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็จะใช้เวลา สอง วันถึง สาม วันค่ะน้องชาบู
แล้วสมมติว่าถ้าแบบน้องตายระหว่างที่การเดินทางขึ้นมาจะทำยังไงคะ
อืม จริงๆเราก็จะพยายามป้องกันไม่ให้น้องตายนั่นเองค่ะ คือปลาที่เราส่งก็จะต้องมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีการเตรียมน้ำที่สะอาดให้กับน้อง ทีนี้วิธีการแพ็คแบบเติมอากาศให้กับน้องเนาะ น้องชาบูเห็นตรงนี้นะคะ จะมีที่เติมออกซิเจนอยู่ เราก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เราก็จะปักออกซิเจน แล้วก็ อ่า เติมออกซิเจนเข้าไปในถุงแบบนี้เลย อ่า เห็นไหมคะ ว่าถุงเขาก็จะป่องๆแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยปองปอง
เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบู วันนี้ได้มาฝึกลองเป็นคนเลี้ยงปลากัดดูค่ะ
วันนี้หนูก็ได้ความรู้และรู้สึกภูมิใจที่ปลากัดเนี่ยได้ส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้หนูขอบคุณพี่แพรมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องชาบูด้วยนะคะ
ค่ะ ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเพาะ การให้อาหาร การดันน้ำ ไปจนถึงการแพ็คส่งออกปลากัดสีสวย ถ้าเราตั้งใจดูแล น้ำสะอาด อาหารพอดี ปลากัดก็จะเติบโต แข็งแรง และพร้อมเดินทางไปสร้างความสุขให้คนทั่วโลกเลยค่ะ
ช่วงเด็กพาเที่ยว ใครคิดถึงความสนุกของงาน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่ Kids Zone ปีที่แล้วบอกเลย ปีนี้จัดเต็มกว่าเดิม ต้องมาให้ได้นะ หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
วันนี้พี่แพรวพาทุกคนมาบุกงาน เอส เอ็กซ์ Kids Zone โลกของการเรียนรู้และผจญภัยสำหรับเด็กๆค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่กันที่งาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า ที่โซน
เอส เอ็กซ์ Kids Zone ค่ะ ปีที่แล้วน้องชาบูก็มานะคะ สนุกสนุก ปีนี้มีอะไรน่าสนใจมั่งไปดูเลยค่ะ
ตามมาเลย ไปกัน ว้าวโหชาบู อันดับแรกเลยนะคะ พอเราเข้ามาด้านในงานแล้วเนี่ย เราต้องมาลงทะเบียนเพื่อรับพาสปอร์ตก่อนค่ะ ทุกคนต้องมีพาสปอร์ตติดตัวด้วยนะ
เย้ ได้พาสปอร์ตมาแล้ว ไปกัน
สำหรับพาสปอร์ตที่ทุกคนได้ไปนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ภายใน เอส เอ็กซ์ Kids Zone ค่ะ ซึ่งก็จะมี ห้า station ด้วยกัน แอบบอกไว้ก่อนนะ ใครที่ไป station ไหนมาเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ต้องมาประทับตาหรือว่าสแตมป์ด้วย เพราะว่าสามารถไปแลกรับของที่ระลึกได้ด้วยนะ ส่วน station ที่หนึ่งนี้นะคะ ก็คือนักสำรวจใต้ท้องทะเลค่ะ
เฮ้ยสวยมากเลยค่ะ มีปลาวาฬบูด้าด้วย
ใช่
ด้วยแล้วมันขยับได้ด้วย
โอ้เหมือนของจริงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่าไหม
ไปกันเลยค่ะ โดนค่ะ
โดนปลาวาฬ
เดี๋ยวน้องชาวปูเนี่ยจะพาเพื่อนๆเข้าไปในท้องวาฬนะคะว่ามันเนี่ยตัวใหญ่แค่ไหน ข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลยค่ะ นี่คือในท้องของวาฬนะคะ นี่อวัยวะร่างกายเยอะมาก โอ้ยมันโยกมันโยกอันนี้คือปอดกับหัวใจนะคะ เหมือนโดนวาฬกินจริงๆเลยอ่ะ นี่มีสมองด้วย ไปดีกว่า หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาสแตมป์พาสปอร์ตทุกด่านเลยนะคะ ไปถามต่อไปกันเลยค่ะ ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ station ที่สองนะคะ
Station นี้นะคะคือ Adaptation Adventure ค่ะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เข้าไปกันเลยดีกว่าทุกคน
ตามมาเลยค่ะ
โซนนี้นะคะก็จะให้น้องๆได้มาลองฝึกเดินเป็นอูฐค่ะ อูฐเนี่ยเขาจะมีเท้าสองนิ้วนะทุกคน ซึ่งมันสามารถแผ่กระจายน้ำหนักให้เขาเดินบนทะเลทรายได้อย่างสบายเลย เดินสบายไหม
ไม่สบายค่ะ ไม่สบายค่ะ เพราะเราเป็นคนเราไม่ใช่อูฐ
อันนี้ทดลองจำศีลแบบหมี
อุ้ย อันนี้คือการทดลองจำศีลแบบหมีสีน้ำตาลค่ะเพื่อน อันนี้เราจะมีพังผืดเหมือนตุ่นปากเป็ดนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยให้ว่ายน้ำได้เร็วขึ้นด้วยนะ
ไหนมาลองซิ
และ station ที่ สาม คือ Kids Stage by หนูทดลองค่ะ เป็นเวทีที่น้องๆนะคะ จะได้มาลองเรียน ลองเล่น และลองเป็นนักสำรวจตัวจริงด้วย สนุกกับเวิร์กช็อปและก็การทดลองที่ทั้งได้ความรู้และก็แรงบันดาลใจด้วยค่ะ
ตอนนี้มาถึง station ที่สี่แล้วนะคะ station นี้ก็คือ
นักสำรวจพื้นทรายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ station นี้นะคะ จะมีกระบะทรายแล้วก็มีเขาวงกตด้วย จะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า
เราจะมาหาสัตว์ป่าและสัตว์น้ำในทรายกันนะคะ จะมีไหมนะขุดดูสิ เจอแล้วค่ะ นี่สีขาวหายากมาก เพราะว่ามันสีเดียวกับทรายพอดีเลยตั้งแต่กันนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเขาวงกตกันดีกว่า
ไปค่ะ ตามมาเลย
ข้างในจะมีอะไรบ้างนะ
อืมมาดูกันโอ้ยมาเจออีกแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ เราต้องเอาวันนี้ไปทิ้งในถังขยะให้ถูก
อุ้ย
แต่เราจะออกจากที่นี่ได้ไหมก่อน
มันมีทาง เก็บให้เรียบ
ไป พี่แพลวเจอทางออกแล้ว อ่า ตอนนี้เราเก็บของในเขาวงกตมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแยกขยะกันมาชาบู
ไปค่ะ
รู้ไหมว่าอะไรอยู่ถังไหนอะ
ไข่อยู่
อันนี้เป็นขยะย่อยสลายได้ อันนี้เป็นขยะติดเชื้อ
และนี่ก็คือ station ที่ห้านะคะ ก็คือโซนแยกขยะค่ะ ก็คือเขาจะให้เราแยกขยะนะคะ
นี่ไปเรียนรู้การแยกขยะให้ถูกต้องกันค่ะ ไปดูซิว่าชาบูเนี่ยไปลองแยกขยะที่เขาวงกตมาแล้ว มาที่นี่จะทำได้ดีอีกหรือเปล่า
ไปค่ะ
อ่ะอันนี้อันหนึ่งไปคนละสี ไปไปแยกขยะกัน
ส่วนตรงนี้ก็คือที่แยกขยะนะคะถังสีเขียวคือขยะอินทรีย์ถังสีเหลืองคือขยะรีไซเคิล สีน้ำเงินคือขยะทั่วไป สีแดงคือขยะอันตรายนะคะ มันคือเกม
โยนถุงทรายลงถัง โอ้โห เก่งมาก
สแตมป์ครบทุกห้าโซนแล้วค่ะ เย
ไป
้
เป็นไงบ้างคะชาบู
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ก็คือได้ไปเจออะไรหลายอย่างก็ได้ช่วยแยกขยะด้วยค่ะ
นี่ได้เป็นนักอนุรักษ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครอยากมาสนุกแล้วก็มาได้ความรู้แบบชาบูแบบนี้นะคะ มาที่ เอส เอ็กซ์ Kids Zone นะคะ งานมีถึงวันที่ ห้า ตุลาเลยค่ะ เราสองคนไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กิจกรรมสนุกและสาระครบแบบนี้มีตลอดงานที่ เอส เอ็กซ์ Kids Zone ค่ะ อย่าลืมมาตามรอยนักสำรวจตัวน้อยแบบชาบูกันนะคะ
นอกจากมีโซนของเด็กแล้ว ผู้ปกครองพ่อแม่ก็สามารถมาซื้อของที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.